คำเตือน คลิปนี้อาจจะมีคำพูดบางส่วนที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง แต่ผมจะพยายามให้มันน้อยที่สุด ดังนั้นก่อนที่จะรับชมขอให้ใช้วิจารณญาณกันนิดนึงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
You have defeated an enemy.
Justice. It's over.
Ultimate. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Double kill.
Watch yourself. Try me.
You have defeated an enemy. An ally has been
Watch yourself.
ultimate.
I guess I'm not in Gotham anymore.
Onslaught.
Justice. It's over.
An ally has been
Watch yourself.
You You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Double kill. Triple kill. Quad kill.
ก่อนที่ผมจะคิดแผนการจัดการกับตัวตัวหนึ่งทั้งเกมเนี่ย เห็นคิวข้างบนผมไหมครับ มันมีหนึ่งคิว ซึ่งมันได้มาจากการที่กาลีเนี่ย มันวิ่งมาป่วนผมตอนฟาร์ม buff ฟ้า ผมก็เลยจัดให้มันเป็นหนึ่งคิว แล้วผมก็เลยหมั่นไส้มันว่าเดี๋ยวเอาทั้งเกมเลยแล้วกัน แต่ตอนนี้ผมขอบวกเลนล่างก่อนเนาะ ตัวนี้ยังไงมันก็ตายอยู่แล้ว โอเค แต่ตอนนี้กาลีวิ่งลงมา ซึ่งผมก็โคตรจะมีประเด็นกับตัวนี้เลย ผมไม่ปล่อยมันแน่ ผมบอกแค่นี้ เดี๋ยวผมว่าผมจะอ้อมกลับไปนะครับ กลับไปทางนู้นแล้วก็ไปสอยมัน โชคดีที่กระสุนไม่โดน แต่มันก็เห็นผมอยู่ดี อ้าว แถมเดินกลับมาด้วย แบบนี้เขาเรียกว่าคิดไม่รอบคอบเลยนะ แล้วก็ตายไปครับ ได้อีกหนึ่งคิว ตอนนี้ผมก็มีทั้งหมดสามคิว เป็นของกาลีไปแล้วสองคิว ซึ่งมันยังไม่หนำใจผมเท่าไหร่ สำหรับการฟาร์มเดี๋ยวผมก็จะทยอยเก็บ object เยอะๆเอานะครับ ให้เกมเราแบบนำ พอเกมเรานำเนี่ยทำอะไรก็สนุก เกมนำทำอะไรก็ได้ เพราะงั้นเกมต้องนำไว้ก่อนเนาะ โอเค ตอนนี้ตรงนี้มีบวกกัน อุ้ย ผมเห็นกาลีอยู่ข้างล่าง ตรงนี้แพนด้าน่าจะสู้ได้ ผมเห็นซับไปเติมแล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะไปเอากาลีดีกว่า ผมไม่สนด้วย ผมจะตีอย่างเดียว อุ้ย เยอะ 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 โอเค ตามนั้น ไปนอนเถอะ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรให้ผม โม้มากเนาะตอนนี้เรายังของไม่เกิดด้วยความที่เราเป็นตัวที่ burst damage เนี่ยผมเคยเจอตัวนี้แหละแบบผมเล่นใน rank แล้วผมก็แพ้มันหลายเกมเลย โอเคตอนนี้กาลีตายละคือผมก็เลยเริ่มหมั่นไส้ตัวนี้ว่าเอ้ยทำไมผมเจอมันอยู่ทีมตรงข้ามทีไรผมแพ้ตลอดเลยวะผมก็เลยเอามาเล่นแล้วก็ได้สัมผัสถึงความโหด ของมันในตอนนี้ไง มันเป็นตัวที่ผมว่ามันเล่นดีมากเลยนะมันหายตัวแล้วมันก็แบบวิ่งเร็วใช่ไหม ด้วยความที่มันแบบ stealth มันโคตรดีอ่ะแบบเขาเรียกไงอ่ะวิ่งแบบวิ่งก็ไว หายตัวก็นาน cooldown ก็เร็วแถมเป็นตัว burst damage ฟื้นฟูเลือดด้วย skill สองได้อีกผมว่ามันแบบครบเครื่องเลยตัวนี้ ถ้าผมให้ผมพูดจริงๆเนี่ยผมว่าตัวมันเก่งโคตรๆแล้วมันแก้ทางได้โคตรหลายตัวแบบยอนเนี้ยยอนเป็น carry ที่โหดมากแต่ว่าแบบตีไม่โดนก็เท่านั้นแหละ ตอนนี้มันจะมีประเด็นกันแล้ว ผมขอ รออารามันติ เดี๋ยวมันใกล้จะตายแล้วผมเข้าเลยดีกว่า ผมเล็งพี่คนเดียวครับพี่กาลีโอเค แล้วผมได้บัตมาจากไหนวะ เออบัตมันตายผมได้ไง เออวะเมื่อกี้ผมผมว่าผมโดดใส่แค่กาลีแต่ช่างมัน ไหนต่อดีเอาออฟไม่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 เดี๋ยว เอาเอานี้ก่อน ต้องพยายามตัดป่าทีมเขาไว้ไม่ให้แบบไม่ให้ป่าทีมเขาเกิดเพราะว่าถ้าป่าทีมเขาเกิดนะเราเล่นยากมาก คือตัวมันเป็นตัวที่แบบเกมนำแล้วโหดไงตอนนี้ผมดักกาลีแล้วผมว่าเดินมาแน่ มาหลายมาหลายคนไม่สนครับผมหมั่นไส้เออเรียบร้อยแล้วผมก็ตายเสร็จ bye bye อันนี้ อันนี้ไม่โดนแล้วไงก็ขอพุ่งเลยละกัน ยังไงรับ damage ให้ทีเออผมผมผม burst ได้อุ้ยโอ้โหมาดิมาดิโอ้ยผมตีโดนหมดอ่ะ โอ้โห เอ้ย ตัวมันจะแรงอะไรเบอร์นี้ล่ะแบทแมน ไบโอเอ้ยเอาดีไหมวะเอ้ยผม ขู่ๆเอา หน้าคอมแล้วก็ ออกมา
Destroyed a tower.
เข้าเล่นต่อตอนนี้ทีมเขามันก็เกิดอ่ะ เอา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 ไปเฉย มุมนี้ ulti ก็จะหมดโอเคเพื่อนมาแล้วผมก็เปิดเลยละกัน ulti หมดก็ไม่เป็นไรโอ้ผมตีโคตรแรงนะดูดิ เออนี่ขนาดแบบผมตีแบบตัวหนาๆมันยังแรงขนาดนี้ดูไบโอมาละมาละเอาไปหนึ่งทีปาดไปหนึ่งทีโอ้ทีเดียวตาย ขอแค่วิเดียวอ่ะถ้าโดน skill สองคือตายทันทีอ่ะ ใช่ไหมกาลีใช่ไหมกาลี ตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้วกูโอ้ยโอ้ยตายแล้วมาเออดูดเลือดจากคลิปนี่โอ้โหไม่โคตรโกงอ่ะมันดูดเลือดแบบดูดเลือดเรื่อยๆอ่ะ โมโมทอสเอา เดี๋ยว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  กาลีอยู่ไหน กาลีอยู่นี่เอง กี่ตัวแล้ววะกี่ตัวแล้ววะไม่แจกไปไหนหรอ ทีหลังอย่ามาป่วนป่าพี่เอ้ยอย่าตีดิเออ เกือบตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหามุมก่อนเดี๋ยว มานาก็หมดรอก่อนอย่าเพิ่งเล่นได้ไหม มานาพี่โมด โอ้แต่เออใช่แต่ตัวมันแบบมันใช้มานาเยอะแต่มันก็เล่นดีนะผมว่ามันก็เล่นดีโคตรๆเลย ต่อให้มันจะใช้มานาเยอะก็เล่นดีเหมือนเดิม ตัวแบบโกงเออผมเรียกว่าโกงเลยดีกว่า
Has been defeated.
โอเคล็อกเป้าหากาลีก่อนนะเจอแล้วไง เจอแล้วไง อยู่สองตัวด้วยไง
I guess I'm not in Gotham anymore.
ใช่ไหมกาลีพี่เอาน้องนั่นแหละเออไปตายไป นี่ดูดเลือดหนี
Justice.
ผมผมสวนไวโอดีกว่าโอ้ยนึกว่า skill สองจะโดนไวโอเรียบร้อยครับโดนจับ แพนด้าไหวไหมเอา เอาเออเอา เรียบร้อย
I've got this.
ตามต่อตามสไตล์ชาวไร่
Into the shadows.
แล้วตรงนี้เหมือนจะมีประเด็นกันซะด้วยเพราะงั้นผมขอแอบไปข้างหลังเลยละกันนะครับอุ้ยแต่กาลีตายแล้วไม่เป็นไรผมขอเอาตัวข้างหลังที่มันกำลังจะหนีไปได้ เออแถวนี้ก็ได้เอ้ย ใช่ทุกคนมันแบบเกมมันนำใครๆก็สู้ได้แบบไม่มีผมก็สู้ได้ อันนี้ก็ตายเหลือใครวะ ไวโอ แต่กาลีตายไปเยอะแล้วนะ จะไหวเหรอเนี่ย แล้วไวโออยู่ไหนวะ เอ้ยมันก็ไวโออยู่ไหน อ่าเห็นแล้วโอ้ยโอ้ผมก็โดนเปิดแมปเพราะผมอยู่ในไอเขตป้อม เฮ้ยมาล่อตีนคนตีนจังวะ เอาเพื่อนเข้าแบบนี้อ้าวยืนในบ่อก็อย่าอย่าหวังจะรอดเพราะกาลีอยู่ด้วยไงล่ะ ก็ไม่เป็นไรก็ตายคู่กันไป แต่ดูเหมือนจะจบไม่ได้หรือเปล่าเพราะว่าแพนด้าไม่อยู่ถ้าแพนด้าอยู่ก็จบได้ แต่ก็ไม่เป็นไรได้กาลีอุ่นใจแล้วยังไงก็ชนะเกมนำผมมั่นใจเพราะผมจะเอามันจนมันแพ้ แต่ตอนนี้มันก็เดินมาคนเดียวเพื่อนหายหมดเดินมาเคลียร์ creep คนเดียวนี่คือออกเกมหรือเปล่าจ๊ะ ตรงนี้ก็มีประเด็นอีกรอบหนึ่งก็มาดิครับโอ้เกือบโดนจับแต่ไม่เป็นไรเพื่อนโดนจับก็ช่างเพื่อนครับผมจะตีเพราะผมตีโคตรจะแรงดีครับดูนะโอ้โหนี่ขนาดแท้งนะครับ ถามจริงนี่คุณเป็นแท้งหรือเป็น carry อุ้ยอันนี้นึกว่าเป็นอากาศเลยโอ้แท้งเป็น carry carry เป็นอากาศ ตัว mega kill ของผมตัว mega kill ถอยไปโจ๊กเกอร์ถอยไปจะวิ่งเข้ามาทำไม จะวิ่งเข้ามาทำไม เออ creep พี่อีกโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ นี่ขอว้าไปหนึ่งทีปุ๊บเฮจา เกือบได้ mega kill ถือว่าผมได้ไปแล้วละกันนะแต่โจ๊กเกอร์มันมาล้าผม ไม่เห็นใจกันเลย และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปออกาลีหนึ่งโหลซึ่งมันก็เกินหนึ่งโหลมาอยู่นะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ว่าอย่ามาป่วนป่าผมนะครับไม่งั้นผมจะของขึ้นโดยเฉพาะผมเป็นค้างคาวเนี่ยเอาไปเลยสิบสี่ตัว บ๊ายบายจุ๊บๆไปเจอกันนะครับ